รู้สึกว่าตัวเองมีความยึดมั่นถือมั่นในตำแหน่งหน้าที่การงานและหน้าตามากค่ะ แคร์ความคิดคนอื่น กลัวคนมองเราไม่ดี ทุกในชีวิตส่วนใหญ่ก็มีสาเหตุวนเวียนอยู่กับเรื่องพวกนี้ ควรจะแก้ไขพัฒนาตัวเองอย่างไรดี แต่กับเรื่องเงินทองกลับไม่ค่อยยึดติดเลยนะ รู้สึกสละได้ง่ายมาก แล้วก็อภัยคนอื่นได้ง่ายด้วย ก็ดีแล้วนะ ขอให้มองอย่างนี้ก่อนว่าเราเป็น ช-ชีวิตเราเนี่ยนะ อยู่ฝ่ายสว่าง อยู่ฝ่ายที่เป็นกุศลมากกว่าที่จะอยู่ฝ่ายอกุศลนะ อย่างเรื่องของการให้ทาน มีน้ำใจสามารถที่จะให้ทาน จะเป็นทรัพย์สินหรือจะเป็น ความโกรธแค้นเนี่ย สามารถสละคืนให้กับความว่างในธรรมชาติได้ อันนี้ก็ ถ้ามองเป็นจิตนะ ก็จะเห็นว่าจิตมีความเป็นอิสระจากกิเลส กิเลสพอสมควรนะครับ เอ่อ เราจะรู้สึกว่าจิต ของตัวเองเนี่ยนะ ถ้าเทียบกับคนอื่นแล้วเนี่ย มัน มันมีความแห้งกว่า มันมีความรู้สึกสะอาดกว่านะ ของคนอื่นเนี่ย มันจะแฉะ มันจะเปียก แล้วก็มันจะ เอ่อ ค่อนข้างออกแนว นะ สะสมขยะทางอารมณ์ไว้เยอะนะ ถ้าหากว่าเรามองนะ เอ่อ ว่าคนเนี่ยจะสะสมขยะทางอารมณ์กันมากที่สุดก็จาก เอ่อ ความโกรธแค้น แล้วก็ความรู้สึกชิงชังกันนะ ก็ถือว่าของเราเนี่ย เอ่อ ไม่ ไม่สกปรกเท่านั้นแน่นอนนะครับ เพราะเหตุผลคือสามารถให้ ให้อภัยคนอื่นได้ง่าย ส่วนใหญ่พวกให้อภัยง่ายเนี่ยนะ จะถูกมองเป็นพวกใจอ่อนนะ ขี้สงสารหรือว่าเป็นประเภทที่ เอ่อ ยังไงอ่ะ คือ เหมือนกับมาขออะไรได้ง่ายๆอะไรแบบนั้นนะ คือ คือทำยังไงกับเราก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยไปขอโทษเอา ซึ่งถ้ามองแบบคนทางโลกเขาจะมองว่านั่นเป็น เอ่อ คนที่ยอมเสียเปรียบนะ แต่ถ้าหากว่าเรามองอย่างคนทางธรรมก็จะมองว่านี่เป็น เอ่อ คนที่มี เอ่อ มีโอกาสได้เปรียบกว่าคนอื่นทางความสว่างทางความสูงส่งของจิตวิญญาณนะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะ เราสามารถข้ามพ้นความสูงส่งของจิตวิญญาณไปได้ด้วยการที่นะจะไม่ยึดติดถือมั่นในตัวในตน เพราะอะไร เพราะว่าไอ้ที่จะยึดติดถือมั่นในตัวในตนเนี่ยนะ สำคัญเป็นอันดับ แรกๆเลยก็คือ การผูกใจเจ็บ การผูกใจโกรธ การอาฆาตแค้นกัน ถ้าหากว่ายังละ เรื่องหยาบๆร้อนๆแบบนั้นไม่ได้เนี่ยนะไม่มีทางหรอกที่ตัวตนมันจะไปไหนเพราะตัวตนเนี่ยมันผูกยึดอยู่กับตัวนี้มีตัวฉันที่เป็นผู้ถูกกระทำและตัวฉันนี้จะต้องไปแก้แค้นเอาคืนให้ได้ไม่งั้นไม่สมศักดิ์ศรีนะเหมือนเสียศักดิ์ศรีไปถ้ายังยึดติดกันเรื่องของได้เปรียบเสียเปรียบหรือว่าเรื่องศักดิ์ศรีใครโตมากโตน้อยเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่ามีอัตตาที่เหนียวแน่นนะครับแต่ถ้าหากว่าสละได้ง่ายอภัยคนอื่นได้ง่ายนี่ก็มีอัตตาที่น้อยลงแล้วชัดเจน แล้วก็เรื่องทรัพย์สินเงินทองก็เหมือนกันนะถ้าหากว่าเราสละได้ง่ายก็เหมือนกับสละความตระหนี่สละความยึดติดอะไรที่มันพรุงพรังออกไปแล้วก็พร้อมจะ ไปสละในขั้นประณีตกว่านั้นนะคือความรู้สึกในตัวตน เอาละ ทีนี้มาถึงคำถาม คือ คำถามของน้องเนี่ยนะน้องเบญจพรจะมุ่งเน้นไปเรื่องของความยึดมั่นถือมั่นในตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วก็หน้าตา เอาล่ะเรามีทุน นะคือสามารถที่จะสละเรื่องความโกรธความเกลียดความแค้นความชิงชังได้แล้วก็เรื่องของ ทรัพย์ทรัพยทานเนี่ยนะเราเราสามารถทำได้ง่ายๆแต่ว่ามาติดในเรื่องของนะตัวตน ที่อยู่ในเรื่องของหน้าตาเรื่องของส่วนสูงทางตำแหน่งนะครับแล้วก็เรื่องของความก้าวหน้าในหน้าที่การงานซึ่งนั่นเป็นเรื่องปกติของฆราวาสถ้าหากว่าฆราวาสไม่มีความ ทะเยอทะยานไม่มีความมุ่งหวังนะอยากจะก้าวหน้าขึ้นไปเป็นลำดับในสายการงานเนี่ยโอกาสที่จะเฉื่อยชามีอยู่สูงมาก อันนี้เราต้องต้องแยกดีๆนะคือในทางธรรมเนี่ยเราก็ อาจจะเจริญสติหรืออาจจะมีการพิจารณาธรรมในแง่แง่มุมต่างๆไปแต่ในทางโลกเนี่ยนะถ้าหากว่ามันยังมีความยึดมั่นถือมั่นตำแหน่งหรือว่ามีเรื่องของเกียรติยศเรื่องของนะความ อยากจะ โปรโมทไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้เนี่ยก็ให้ถือว่าเป็นธรรมดาเป็นปกติก่อนนี่นี่มองมองในแง่ของชาวโลกนะครับมองในแง่ที่ว่าเรายังเป็นฆราวาสอยู่เรายังอยู่ในฐานะที่ต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะถ้าหากว่าไป พิจารณาเป็นธรรมะไปหมดหรือว่าไม่อยากมีหน้ามีตาไม่อยากได้ตำแหน่งไม่อยากได้ความก้าวหน้าเลยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะลงล็อกเดียวกันคือเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะ คือทั้งเบื่อทั้งอยากอยากจะอยู่ก็อยากจะอยู่อยากจะไปก็อยากจะไป แล้วมันก็เลยไม่ได้ ยักแย่ยักยันน่ะไม่ได้เอาอะไรสักอย่างหนึ่งนะ นี้ ถามว่ามันจะลงตัวกันได้ยังไงระหว่างโลกกับธรรม ระหว่างความรู้สึกนะที่มันยังยึดมั่นถือมั่นในตำแหน่งหน้าที่การงานกับความรู้สึกอยากจะสละอุปาทานในตัวตนเพื่อให้ถึงมรรคถึงผลเพื่อให้ได้มีโอกาสกับท่านบ้างนะได้ลิ้มรสความสุขอันเป็น วิเวกนะความสุขอันเป็นวิมุตติความสุขอันเป็น สิ่งไร้มลทินนะครับถ้าหากว่าเราอยากจะได้ทั้งสองอย่างจะทำอย่างไรก็คือ ก่อนอื่นเลยนะ ให้ ให้ให้เซตให้เซต ลำดับความสำคัญ ให้ถูกต้องใจของเราเนี่ยนะต้องผูกอยู่กับงานก่อน ต้องท่องไว้ดีๆนะว่าเราเป็นฆราวาส ถ้าหากว่าใจผูกอยู่กับงานแล้วก็หลงไหลไปกับหน้าที่การงาน อันนั้นขอให้มองว่าเป็นเรื่องปกติ ก่อนนะครับ จากนั้นถ้าทำงานเต็มที่แล้วโอกาสที่จะเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายหรือเกิดความรู้สึกว่านี่เป็นแค่สิ่งที่มันมาแล้วมันก็ไป นะ ตำแหน่งเก่าๆผ่านมาเพื่อให้เหยียบเป็นบันไดขั้นต่อไปเดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไปขึ้นไปเรื่อยๆตามจังหวะของชีวิตตามจังหวะของการทำงาน นะ เราก็มองจากตรงนั้นก็ได้ว่าอะไรอะไรที่กำลังจำเจอยู่กำลังน่าเบื่ออยู่กำลังรู้สึกอึดอัดอยู่นะในที่สุดมันก็จะจะต้องเปลี่ยนไปคือมองมองเป็นมองเป็นภาพรวมนะไม่ว่าจะทำงานอะไรอยู่ในปัจจุบันแล้วเกิดความรู้สึกเบื่อหน่าย เกิดความรู้สึกว่ามันเหนื่อยนะนี่ตรงนี้เราก็มองว่าเดี๋ยวมันก็จะต้องต่างไป ออพอเราเลื่อนขั้นขึ้นไปหรือว่ามีไอ้หน้าที่ที่จะถูกโยกย้ายหรือว่าจะสลับสับเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะหนักขึ้นก็ได้ มีอะไรที่หนักขึ้นรออยู่หรือไม่ก็อาจจะเบาลงนะไม่ว่ามันจะเบาลงหรือว่าจะหนักขึ้นนั่นก็คือจังหวะชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไป เราสามารถเห็นเป็นขั้นบันไดชีวิตได้แบบนี้นะ แล้วก็ เอ่อคือมารวมลงที่ความรู้สึกเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะมองกันเป็นความเปลี่ยนแปลงแบบว่านะปีหน้าจะได้โปรโมทเป็นอะไรหรือว่าจะมีใครขึ้นมาแซงหน้าหรือเปล่าอะไรทำนองนั้นนะแต่มองที่ความรู้สึก มองที่ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเป็นปกติเนี่ยในปีนี้รู้สึกยังไง รู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกว่าอึดอัดกับการงานหรือมีความรู้สึกกระตือรือร้นเป็นพิเศษส่วนใหญ่เนี่ยนะ คนที่จะมีความยึดติดถือมั่นกับตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยโดยหลักจะมีความรู้สึกกระตือรือร้นนะฮะถ้าหากว่าเรารู้สึกกระตือรือร้นให้มองว่าความรู้สึกนี้เป็นความรู้สึกฝ่ายดีฝ่ายที่เกื้อกูลในหน้าที่การงาน เรามองไปว่าความกระตือรือร้นเนี่ย มันอยู่ได้นานกี่ปี หรืออยู่ได้นานกี่เดือน พอ มองเป็นเอ่อคือคือพอมีความเคยชินที่จะสังเกตเข้ามา ว่าความกระตือรือร้นของเราเนี่ยมันมันอยู่ได้นานแค่ไหนนะเอ่อก็จะ ไม่ไม่จากสเกลแรกเนี่ยที่เป็นเดือนเป็นปีเนี่ยมันจะค่อยๆมองมาเป็นวันๆวันนี้กระตือรือร้นมาก เอ่อวันวันต่อมากระตือรือร้นน้อยลง หรือว่าอาทิตย์หน้านะมันกระตือรือร้นมากขึ้นกว่านั้นอีกเรากับว่ามีไฟลุกท่วมตัวเลยนะมีเหตุต่างๆจูงใจให้โฟกัสให้ อยู่กับปัจจุบันและอนาคตอันน่าตื่นเต้น แต่บางช่วงนี่ติดขัดไปหมด แม้แต่ไอ้ความรู้สึกที่เราอยากจะผลักดันสิ่งต่างๆให้มันลุล่วงไปมันก็คล้ายๆกับมอดตัวลง คล้ายๆกับมีความรู้สึกเหมือนเอ่อคนที่ ปีนเขาอยู่แล้วมีอะไรรบกวนเยอะเหลือเกินไม่อยากปีนต่อ ทำไปแบบสังกตายแต่ก็เหมือนกับจะต้องนะไหนๆขึ้นเขามาแล้วก็ต้องขึ้นต่อไปจนกว่าจะถึงยอดเขา เนี่ยความรู้สึกต่างๆเนี่ยนะที่มันเกิดขึ้นระหว่างการทำงานอย่างกระตือรือร้นเนี่ยสามารถถูกสังเกตได้ สามารถถูกรู้ถูกมองถูกเห็นทั้งสเกลใหญ่แล้วก็สเกลเล็กจนกว่าจะเกิดความรู้สึกว่าความกระตือรือร้นเนี่ยนะมันไม่เที่ยง ตามไอ้การปรุงแต่งของการงาน ในหน้าที่หลักๆแต่ละวันนั่นแหละ คือดูแค่นี้ก่อนดูเอาแบบหยาบๆดูเอาแบบง่ายๆดูเอาแบบที่เราจะรู้สึกว่าทั้งโลกกับทั้งธรรมเนี่ยมันมันผสมอยู่ด้วยกันตรงนี้แหละตรงที่เรานะยังตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจทำงานแต่ในขณะเดียวกันเราก็เห็นความไม่เที่ยงที่เกิดขึ้นในภาวะภายใน ถ้าใคร รู้สึกว่าเอ้ยไปสังเกตความกระตือรือร้นคงไม่ไหวหรอกเพราะไม่ค่อยกระตือรือร้นนะจะเฉื่อยชาซะมากกว่าก็เอาความเฉื่อยชานั้นก็ได้มาสังเกตดู นะปีนี้เฉื่อยชามากหรือเฉื่อยชาน้อยกว่าปีก่อน นะแล้วค่อยๆย่อยลงมาถ้ามันมีความเคยชินจริงๆที่จะคิดที่จะคำนึงถึงความเฉื่อยชาของตัวเองเนี่ยนะมันมันจะย่อยลงมาเป็นสเกลเล็กนะในระดับของอาทิตย์ในระดับของวันนะและในที่สุดในระดับของชั่วโมงมันจะเห็นว่าทำงานอะไรแล้วเกิดความเฉื่อยชามากทำงานอะไรแล้วเกิดความเฉื่อยชาน้อยนะแล้วก็ ไอ้ด้วยการจับสังเกตอยู่อย่างนั้นเองมันก็จะรู้สึกถึงความไม่เที่ยงของความเฉื่อยชานะเห็นว่ามันแล้วแต่การปรุงแต่งของงานในแต่ละลักษณะที่เราชอบใจหรือไม่ชอบใจที่มันมีอุปสรรคมากหรือมีอุปสรรคน้อยที่มันมีรางวัลล่อใจอยู่หรือไม่มีรางวัลล่อใจอยู่เลยนะปัจจัยต่างๆมันจะปรุงแต่งให้เกิดความรู้สึก เฉยๆหรือว่าเกิดความรู้สึกว่าเออมันมีค่อยมีไฟขึ้นมาหน่อยนี่ถ้าเห็นความ รู้สึกนะที่มันเกิดขึ้นในหน้าที่การงานของเราได้อย่างนี้แหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการหลงไปติดติดแบบชนิดถอนไม่ออกเนี่ยนะหรือว่าไอ้ความรู้สึกเกี่ยวกับหน้าตาว่าหน้าฉันจะต้องใหญ่กว่าคนอื่นนะทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงเองนั่นเพราะว่าโฟกัสของจิตนะแทนที่มันจะมุ่งไปข้างนอกอย่างเดียวมันสามารถย้อนกลับเข้ามามีความเคยชินที่จะรู้ที่จะดูข้างในด้วยนะครับนี่แหละตรงนี้คีย์สำคัญอยู่ตรงนี้ถ้าหากว่าเอาแต่พุ่งออกไปข้างนอกอย่างเดียวยังไงมันก็ต้องหลงติดแน่นะจะรู้ธรรมะจะท่องเอ่อสูตรอะไรมาได้แค่ไหนก็ตามยังไงยังไงมันก็ไปทางโลกท่าเดียวนั่นแหละแต่ถ้าหากว่ามีความเคยชินที่จะสร้างจุดสังเกตเข้ามาที่ความรู้สึกภายในอันนี้ยังไงยังไงนะเอ่อไม่ว่าจะรู้ธรรมะน้อยหรือมากแค่ไหนในที่สุดเราจะเห็นนะครับว่าจิตค่อยๆถอนออกมาจากอาการยึดมั่นถือมั่น แต่ขณะเดียวกันก็ไม่เสียงานด้วย